ข้อแนะนำในการพูด หรือเล่าเรื่องให้ผู้ฟังขำดูนะครับถ้าเราจะพูดให้ขำนะอย่าบอกว่าจะพูดเรื่องขำตลก ห้ามบอกไม่ต้องบอก พอบอกปุ๊บเขาคาดหวังไหม กูเดี๋ยวกูรอขำกูรอไม่ขำเพราะฉะนั้นคนไม่เข้าใจเวลาโพสต์ ทางไลน์อะ เรื่องขำขำ ฮามากผมลบทิ้งเลยถ้าผมส่งต่อนะ เพราะผมอ่านหลายครั้งแล้วไม่เคยฮาเลย ไม่ต้องไปบอกเขานะฮะปรับแต่งเนื้อหาให้สมจริงผมเอามาใหม่เลยมันไม่ดีผมปรับใหม่เรื่องที่ได้ยินมายังไม่ใช่ผมเปลี่ยน แต่งเติมได้ครับเป็นความจำเป็น เราไม่ได้จริงจังเราต้องการสนุกนึกภาพไหม ไม่ต้องไปยืนบนความจริง 100% ถ้าวัตถุประสงค์เพื่อฮา อย่างเรื่องผู้ว่า กับผู้ใหญ่บ้านจำได้ไหม มันก็เป็นนิทานไง นะครับ เรื่องหมีแพนด้านะผมแต่งเติมไปเยอะนะ อย่าให้ผู้ฟังคาดเดาออกว่าเรื่องจะจบอย่างไร พอเล่าปั๊บเขารู้ละ บางคนรู้แล้วเสียมารยาทด้วยรีบตะโกนก่อนเลย เราเสร็จเลยไหม อ๋อรู้แล้วมันจบอย่างนี้ใช่ไหม เงียบเงียบได้ไหมเวลา คนยังไม่รู้เยอะแยะ ใช้น้ำเสียงอารมณ์ให้สอดคล้องกับเรื่องที่เล่าถ้ามันเป็นการคนเถียงกันเนี่ยเราทำเป็นสองตัวละครเถียงกันเลยนักพูดต้องเป็นนักแสดงต้องเป็นนักเล่าเรื่องต้องเป็นนักร้อง เป็นเยอะๆดีไหมครับผมร้องเพลงเป็นไหม ผมเอาเพลงมาประกอบการพูดเยอะแยะมากมายเลย ไปดู DVD เอาเยอะนะฮะเวลาไม่พอ นะครับยกตัวอย่างเช่น ผู้ชายคนหนึ่งโหนรถเมล์อยู่ เห็นผู้หญิงข้างหน้านุ่งกระโปรง แนบไปในร่องก้นเลย ดูแล้วไม่สวย ดึงให้ ผู้หญิงไอ้แกแกทำอะไรอ่ะ ผมเห็นมันไม่สวยแกชอบไปฉันอย่างนี้ ถอยกรูดเลยครับป้ายหน้ามีหนุ่มมีคนมาขึ้นแทนไอ้นี่ก็คิดเหมือนไอ้คนหลังนะไม่สวยดึงให้ไอ้นี่ตกใจเขาไม่ชอบจับยัดเข้าไป ฝึกเล่าครับเล่าเรื่อยๆมันจะเป๊ะเลย นะอย่างเรื่องนี้เอาไปประกอบการพูดอะไรดี ผมพูดเรื่องมีน้ำใจสมมติผมพูดเรื่องมีน้ำใจ คนเราเนี่ยคนจะรักต้องเป็นคนมีน้ำใจ เช่นเห็นเขาทำงาน หนักไปช่วยเขาเขาพิมพ์ดีดมาช่วยพิมพ์เขาเดินอยู่ไปส่งแต่มีน้ำใจกับเสือกต่างกันนิดนึงนะตัด GMO เข้าไงเห็นไหม มีน้ำใจกับเสือกต่างกันนิดนึงนะเช่นเขาออกกำลังกายอยู่ขึ้นรถ ขึ้นรถ อันนี้เสือก คนแก่งงเงินจะข้ามถนนอุ้มไปอีกฝั่งนะคนแก่ตกใจมึงอุ้มกูมาทำไมกูรอรถอยู่ฝั่งนู้น ไม่รู้จักถามก่อน แล้วก็เข้าเรื่องเมื่อกี้เนี่ย ได้ไหมต่อไป เวลาเยอะก็เอาหลายๆเรื่องเตรียมไปหลายๆเรื่องแล้วพูดบ่อยๆมันจะต้องเป็นแบบนั้นเลย มันจะไม่มีทางเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้เลยสมัยก่อนผมพูดให้การแข่งขันแห่งชาติผมใช้มุกเพลงเยอะมากมันจะแบบเดียวกันเป๊ะเลย เอาตรงไหนมุกเพลงรู้จักให้กำลังใจตัวเอง หาอาหารอร่อยๆเวลาเหนื่อยหรือท้อแท้ ซื้อของให้ตัวเองได้ไหม กำลังใจที่ดีที่สุดเนี่ยฝึกให้ตัวเองได้ไหมทำไมต้องรอคนอื่นให้ล่ะ ของขวัญวันเกิดคนอื่นซื้อให้กับเราซื้ออันไหนดีกว่า ผมซื้อเองครับวันเกิดผมนั่งเหงาอยู่ในห้องคนเดียว ไม่ดีแน่ๆเลิกกับแฟนเก่า แต่งตัวให้ดีที่สุดแล้วก็ส่องกระจกว้าวไม่ธรรมดานะเนี่ยเราเนี่ย เดี๋ยวไปเดินห้างสักหน่อยอาจจะมีแมวมองหรือหมาเห็นมั่ง แล้วก็ซื้อเสื้อผ้าให้ตัวเองบอกพนักงานห่อให้ด้วย3ชุดเลย รบกวนห่อของขวัญแล้วก็เขียนให้ด้วยน้อง สุขสันต์วันเกิดแด่คุณสุกิจ ขอให้คุณสุกิจมีความสุขมากๆและพบรักใหม่เร็วด้วยความปรารถนาดีจากสุกิจ ผิดกฎหมายอะไรไหม เด็กก็ยิ้มไปพี่ผิดหรือเปล่าไม่แล้วพี่ตื้อให้พี่เอง <laughs> มันก็หัวเราะไปที่เรื่องของมึง ใช่ป่ะ เพลงดีๆฟังแล้วมีพลังไหม นักขายไปขายของแล้วขายไม่ได้ พูดอะไรแล้วไม่ประสบความสำเร็จขึ้นรถร้องไห้กับเปิดเพลง ให้กำลังใจไหนดีกว่า เพลงให้กำลังใจดีครับอย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา เดินหน้าต่อ ล่าฝันแสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายฟังเพลงอย่างนี้ดีไหมใครชอบเพลงนี้มั้งครับ โอ้โหผมชอบมากเลย พาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง ผมไปบรรยายให้นักศึกษาถ้าเริ่มเอาไม่อยู่ร้องเพลงเลยครับพอร้องเพลงจบปรบมือกันเกลียวคนนี้เริ่มตั้งใจฟังแล้วทำท่าจะเบื่อร้องอีกเป็นระยะระยะ จริงๆนักศึกษาราชภัฏอุดรไม่อุดรเนี่ยสกลนครสุรินทร์ทั้งมหาลัยเลย นะครับ สกลทั้งมหาลัยสุรินทร์คณะเดียว แล้วก็หลายที่ลำปางเชียงใหม่นับไม่ถ้วนนะฮะ เพลงบางกลุ่มต้องใช้เพลง ในทางกลับกัน ฟังเพลงเศร้าๆมีโอกาสเศร้าไหม ดูหนังเศร้าจะเศร้าไหม อ่านสาราคนเศร้าจะเศร้าไหมแล้วไปอ่านทำไม เศร้าแล้วมีความสุขไหม เห็นไหมบางคนหาเรื่องอยากเศร้า ใช่ป่ะไปฟังเพลงประมาณเนี้ยและเลิกกับแฟนไปฟังเพลงเนี้ย เพราะเธอเหมือนหลากไม้ตั้งตรงนั้น มาเรื่อยอย่างฉันได้พันอาศัย ขาดเธอเหมือนขาดหลักชีวิตไปกูกะจะพันมึงกินอย่างเดียวเลยอ่ะ หรือบางคนไปฟังเพลงเนี้ยครึ่งหนึ่งของชีวิตที่เราทำหายไป แล้วมึงจะหาเจอไหมเนี่ย บางคนชีวิตอยู่ดีมีสุขหาเรื่องครับ ความรักก็ดีการเงินการงานนี่หมดไปฟังเพลงเนี้ยแค่เพียงสมมุติว่าหยุดคบกันก็มึงสมมุติทำไมอ่ะ ถ้าอยากตายแนะนำเพลงนี้ครับ เพลงนี้เหมาะกับการฆ่าตัวตายอย่างยิ่งชื่อเพลงสิ้นหวังครับ ของวินัยพันธุรักษ์ ลองฟังเนื้อนะเหมาะกับการฆ่าตัวตายมากหาเพลงเศร้าๆมาเปิดนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยเพลงนี้นะครับ หวังสิ่งใด ก็ได้แต่สิ้นหวัง สิ้นแรงพลัง ความหวังสูญสลายสิ้นแม้ความรัก สิ้นเหมือนสิ้นสักชายเริ่มหามีดแล้ว จบเพลงปาดคอเลย ตายสมบูรณ์แบบเลย เคยเห็นควายฆ่าตัวตายไหม เดินใช้ไถนาอย่างหนักกลับมาบ้านเอามีดปาดคอตัวเองตาย ก็มีแต่คนนี่แหละนะครับ ด่าคนโง่ไว้ควายควาย ใช้เยอะมากนะฮะ ภาษากายน้ำเสียงอารมณ์ใช่ไหม ร้องเพลงเศร้าอ่ะต้องให้คนฟังเศร้านะครับเดี๋ยวใน DVD น่าจะมีครบนะครับค่อนข้างจะเยอะ ภาษากายมากกว่าปกติ เห็นไหม เดินเรื่องให้กระชับแต่เข้าใจได้และจบแบบหักมุมให้ผู้ฟังคาดไม่ถึงแม้แต่เพลงอ่ะ บางเพลงเนี่ยพวกเราก็ไม่รู้จักอ่ะแต่ฟังแล้วมันตลกไหม บางคน มีปัญหาเล็กๆน้อยๆเคยเจอไหมเรื่องงานหน่อยนะนายด่านิดเดียวไปคิดเยอะเลย ไปทะเลาะกับแฟนอีก ซวยโดนรถเฉี่ยวอีก กลับไปบ้านทะเลาะกับแม่อีกเอารวมทุกเรื่องมารวมกันหมดเลยเข้าห้องปิดประตูปิดไฟ ข้าวปลาไม่กินเปิดเพลงอย่างเนี้ยมุมมืดสลัวมีคนชั่วมานั่งโศกเศร้า แล้วมันจะดีขึ้นไหม อย่านะครับจำไว้เลยอย่า